สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูติ๊กนะคะ จะมาสอนเด็กๆร้องเพลงไก่กันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปฝึกร้องเพลงไก่กันนั้น ให้เด็กๆฟังคุณครูติ๊กเล่นเปียโนแล้วก็ร้องหนึ่งรอบก่อนนะคะ ไก่ไก่ไก่ ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ ชวนกันไป คุยเขี่ยหากิน บางก็เดิน บางก็บิน ชวนกันกิน จนตัวมันใหญ่ ค่ะ รอบนี้นะคะ คุณครูติ๊กจะให้เด็กๆนะคะ ฝึกร้องเพลงไก่ตามคุณครูติ๊กทีละท่อนเพลงนะคะ คุณครูติ๊กบอกว่าฟังค่ะ เด็กๆฟังนะคะ พอคุณครูติ๊กบอกว่าให้ร้องค่ะ เด็กๆก็เริ่มร้องได้เลยนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังก่อนนะคะ ฟังนะคะ ไก่ไก่ไก่ร้องค่ะ ฟังนะคะ ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ร้องค่ะ ฟังนะคะ ชวนกันไปร้องค่ะ ฟังนะคะ คุยเขี่ยหากินร้องค่ะ ฟังนะคะ บางก็เดินร้องค่ะ ฟังนะคะ บางก็บินร้องค่ะ ฟังนะคะ ชวนกันกินร้องค่ะ ฟังนะคะ จนตัวมันใหญ่ร้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูติ๊กจะมาสอนเด็กๆนะคะ ฝึกทำท่าประกอบเพลงไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะฝึกไปพร้อมๆกันช้าๆนะคะ ทีละท่อนค่ะ ท่อนแรกนะคะ ไก่ไก่ไก่ ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ ให้ทำท่าแบบนี้นะคะ ไก่ไก่ไก่ ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ อีกครั้งค่ะ ไก่ไก่ไก่ ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ ท่อนต่อไปนะคะ ชวนกันไปคุยเขี่ยหากิน ทำท่าแบบนี้นะคะ ชวนกันไป คุยเขี่ยหากิน อีกครั้งนะคะ ชวนกันไป คุยเขี่ยหากิน ท่อนต่อไปนะคะ บ้างก็เดิน บ้างก็บิน บ้างก็เดินให้ทำท่าแบบนี้นะคะ บ้างก็เดิน บ้างก็บิน อีกครั้งนะคะ บ้างก็เดิน บ้างก็บินนะคะ ท่อนต่อไปค่ะ ชวนกันกินจนตัวมันใหญ่ เหมือนเดิมค่ะ ชวนกันกิน จนตัวมันใหญ่นะคะ อีกครั้งค่ะ ชวนกันกิน จนตัวมันใหญ่
รอบนี้เราจะมาฝึกร้องฝึกเต้นไปพร้อมๆกันนะคะ ไก่ไก่ไก่ ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ ชวนกันไป คุยเขี่ยหากิน บางก็เดินบางก็บิน ชวนกันกิน จนตัวมันใหญ่ เก่งมากเลยค่ะ